สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะวันพุธเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและเออ แยกแต่ละรอบนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะพี่น้องรอบเช้าแล้วพี่น้องคะถ้าใครไม่ชอบนะคะทุกคนรอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนเฮ็ดหลายหุ้นหลายก็เลยสิตีกันเบิดแล้วล่ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน วันนี้กระดาษสองด้านนะคะทุกคนค่ะผู้ใดไร้ตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ ส่งการบ้านไปให้ร้านค่ะพี่น้องคะแม่บอกการบ้านร้านบ่เป็นนะคะทุกคน มาให้ผู้อยู่เมืองนอกสอนการบ้านพี่น้องก็เลยได้เสียดายกระดาษนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกท่าน ทุกคนคะ มาดูวันที่สิบเก้านะคะ วันที่สิบเก้าใจให้เด่นเก้าและแปดนะคะทุกท่านมาสามเก้าศูนย์หกหกพี่น้องคะเด่นมาเก้า คู่ที่ชอบ คู่ที่คู่ตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปดพี่น้องคู่ที่ชอบแปดศูนย์มาเก้าศูนย์พี่น้องคะยังมาอยู่นะคะทุกคนมาคู่ตัวไม่เด่นเนาะค่ะเด่นมาเก้าเลขเด่นประจำวันหลุดหมดนะคะทุกคนมาสามเก้าศูนย์หกหก นะคะทุกคนค่ะเอา สาธุขอให้เดินเดินดีๆนะคะทุกคนอย่าให้หลุดอีกจากสี่หามือเนาะพี่น้องเนาะหลุดมาหลายมือแล้วนะคะทุกคนลาวสตาร์ก็ได้นะคะให้เข้าแน่ให้พี่น้องได้แน่เนาะจ้า แอดมินเล่นบ่เป็นกะยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์นะคะทุกท่านค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคน อ่า สถิติงวดล่าสุดแล้วก็กับคู่เลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดถูกมือถ้าพี่น้องบ่มักคู่ที่ใจจับให้นะคะทุกคนค่ะก็ จับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะเรามาดูค่ะหนึ่งค่ะทุกคนหนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะคะทุกคน ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สี่นะคะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะค่ะคู่ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคน ใจขอหนึ่งคู่ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามใจได้พี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะใจจะพาทุกคนมาดู เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันวัน พุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกท่านสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนสี่กับเก้านี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะมาดูค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้านะคะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะคะทุกคนจับคู่ให้อยู่นะคะทุกคนทั้งหนึ่งสี่ทั้งหนึ่งเก้า ศูนย์ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์พี่น้องคะจับคู่ให้อยู่นะคะ ก็แล้วแต่ความมักพี่น้องคะมักคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับนำนะคะสำหรับหนึ่งหก หนึ่งสาม ศูนย์หกใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันมันสุภูสุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ